อ่ะนี่มาถึงตรงข้างสะพานนะครับ มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูฮะเขาตกปลาอะไรกันนะครับ พาไปดูฮะ นี่เขามาตกปลาเนื้ออ่อนกันนะครับ รู้สึกเหมือนจะได้น่าจะได้หลายตัวแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรือเขาหน่อยแล้วกันว่าได้กี่ตัวแล้วเนาะ อ่ะนี่นะครับ พอดีมาเจอชาวบ้านนะฮะ ตกปลาเนื้ออ่อนกัน เดี๋ยวเรามาดูฮะ อืมหลายตัวแล้วนะครับเนี่ย เนื้ออ่อนล้วนๆเลยนะครับ ใช้เหยื่ออะไรครับพี่
กุ้งครับ
อ๋อใช้กุ้งฝอยนะครับ นี่นะครับกุ้งฝอย นี่ฮะ ดูตัวกำลังสวยเลยนะครับอือหือ เนื้ออ่อนล้วนๆ แล้วนี่เราจะดูยังไงพี่ว่าปลาเนื้ออ่อนมันจะเข้าช่วงไหนไงครับ
มันดูที่น้ำครับน้ำใสแล้วก็ลมด้วย
อ๋อต้องดูลมด้วย ต้องน้ำลักษณะไหนถึงจะดีครับ
น้ำมันก็ต้องน้ำต้องใสแบบนี้ครับเนี่ยเนี่ยที่เห็นใบพายเนี่ยใบพายชุบไปครึ่งนึงยังเห็นใบพายอย่างเงี้ยเลยเนี่ยื
อ มต้องน้ำใสๆแบบนี้
ครับ แล้วลมต้องโชย
อ๋อต้องแล้วเราต้องโชยด้วยถึงจะกินดีใช่ไหม
ครับผมมันจะกินเป็นบางที่บางจุดที่มีตอมีแหล่งน้ำวนครับ
อ๋อ อย่างนี้แสดงว่าถ้ารู้พื้นที่นี้ก็จะได้เปรียบสิครับพี่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับรู้พื้นที่ก็จะได้เปรียบครับ
ครับ เห็นแล้วแบบ ตอนนี้ในตลาดนี่เท่าเขาไซส์นี้เขาขายโลเท่าไหร่ครับพี่เนี่ย
โลนึงก็สองสามร้อยนะ
โอ้ยสองสามร้อยเลยเหรอ
ถ้าไซส์ ถ้าไซส์ประมาณปลาตัวละหนึ่งขีดขึ้นไปก็โลนึงประมาณสี่ร้อยอ่ะ
อืม
สี่สี่ร้อยห้าร้อยอะไรเนี่ยแล้วแต่สถานที่
ต้องบอกว่า เป็นปลาอีกหนึ่งชนิดนะครับที่เถียงไม่ได้เลยว่าเป็นปลาชนิดที่เนื้ออร่อยมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูวันนี้พี่เขาจะได้สักกี่โลนะครับ นี่ฮะ ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ละลำแต่ละลำนี่ซัดเนื้ออ่อนกันล้วนๆเลยนู่นนู่นพี่คนนู้นกำลังเยอะอยู่นั่นนะอืม
มันมันฝูงมันเพิ่งจะเข้า
หนักขึ้นมานี่ฮะสองตัวเลย ลำใกล้แล้วก็ลำไกลนู่นเลยนะครับ
โอ้โห
แน่นอนมากครับ ได้อีกแล้วฮะได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
ตัวตัวใหญ่
ตัวแค่นี้แหละครับทอดกระเทียมกำลังอร่อยเลยเนี่ย
เนี่ย ขึ้นร้านอาหารหลายบ้านครับ
ชุดสายหน้านี้เป็นยังไงบ้างครับเนี่ย อ๋อก็จะมีจะมีตะกั่ว
มีสายสาย lead ครับ
ตะกั่วอยู่ตะกั่วอยู่ล่างสุดนะครับ
สายหน้าเป็น leader
แล้วก็ใส่หน้า leader ขึ้นมาประมาณตัวสองตัวนะครับแล้วแต่ถนัด โอเคครับ
เพราะถ้าสายเป็นสายพวกเอ็นธรรมดาเนี่ยมัน มันไงเดียวฟันพวกนี้มันจะคมครับลองลองจับปากนะฟันจะคมมาก
อืม นี่ฮะฟันปลาเนื้ออ่อนมันจะเป็นซี่ๆเล็กๆนะครับมันจะค่อนข้างคม นะครับ
สายเอ็นนะถ้าเอ็นเล็กๆก็ไม่กี่ทีก็จะปึ๊ดขาด
นี่ฮะ สายลีดจะดีกว่านะครับ
เป็นพวกช็อกโกแลตอ่ะ
นี่ได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
เฮ้ยมดปลาข้างนะเว้ยไอ้มดมันเอาเหยื่ออะไรเกี่ยวฮะ
ได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
มึงอย่าล้นเดี๋ยวมันหนีหมด
นี่ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว สองตัวคู่เลยฮะ ได้กี่ตัวแล้วครับน้อง โอ้ยห้าหกตัวแล้วเหมือนกัน อีกตัวหนึ่งเลยติดติดเลยนะฮะ
มาร์คมีเพื่อนละ ไปบ้าน
วันนี้เดี๋ยวมาขอลองขอพี่เขาลองตกดูบ้างนะครับ ไม่รู้จะได้กับเขาบ้างหรือเปล่า
ให้ถึงดินครับให้ถึงดิน
ไม่ต้องถึงดินใช่ไหม
ถึงดินครับปล่อยถึงดินเลย ถึงยังครับ
ถึงแล้วครับ อุ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นี่
ได้แล้ว
นี่ครับนี่ครับ
ได้แล้วได้แล้ว นี่ฮะปลาเนื้ออ่อน อืม สุดยอดจริงๆเลยฮะขอบคุณพี่มากๆเลยวันนี้ให้เอได้มีโอกาสได้ตกนะครับขอบคุณครับ ปลาเนื้ออ่อนครับ
ให้สายถึงที่ให้ตะกั่วถึงดินแล้ว
พี่วันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อ นั่งตกปรากฏเอ้ยไม่ใช่ให้อะไรนะปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อน
โดนครับ
โอ้โหนี่สองตัวเลยนี่สองตัวเลย
เอสามเอสามมีเสียงมีเสียง
เร็วๆสิเสียเวลาเขา
สองตัวครับเอสาม
ไหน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  โอ้ ยกไปใกล้ยกไปใกล้
ตืดเดี๋ยวนะ เขาเรียกว่าปลาทู
แน่นอนว่ะ